ที่พัทยาโอ้ย <laughs> เราก็ขึ้นมาแค่ทักทาย FC นะคะ เพราะว่า เราเงียบไปหลายวันนะคะ กลัวค่ะ กลัวมากถึงมากที่สุด กลัวจนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องมีคนรับขวัญเนาะ ต้องมีคน <laughs> กลัวจนขวัญหนีตีฝ่อ อยู่ไม่ได้เลย กลัวมาก ดูสิ จะออกไปไหนนะคะ จะออกไปไหนนะคะ ต้องดูซ้ายดูขวาอุ้ยตายแล้ว เราเนี่ยมีใครปองร้ายเราหรือเปล่าอ่ะเขาประกาศเปล่าเปล่าเปล่าอ่ะว้ายอีหน้ากาก <laughs> เฮ้ยต้องเป็นไปตามนั้นนะคะ ต้องเป็นไปตามนั้นนะคะ พี่อังคณา เรากลัวกลัวสุดๆเลย เราไม่ได้ไลฟ์สดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ ไปหาที่หลบภัยอยู่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าชีวิตนี้ต้องโดนอะไรนะคะ มรสุมชีวิตเข้ามาเยอะมากเลย เขาบอกว่าไปแจ้งความสถานีนู้นสถานีนี้เนาะ แต่เนี่ยขวัญหนีตีฝ่อหมดเลยอ่ะไม่รู้จะทำไงดีอ่ะ ก็เลยต้องใส่ชุดนอนขึ้นมาไลฟ์สดเนี่ย ตายแล้ว เวลาเราเต้นเราเด้งเราเด้าเขาก็บอกว่าเราเด้งเราเด้าเพื่อหาสติกเกอร์เนาะ แต่เราก็ไม่ได้เอาเอวของเขามาเด้งมาเด้านะคะ จริงไหมคะ ตายแล้วเนี่ย อะไรกลัวจนหอย อะไร ตายแล้วพี่กิฟต์